สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเรียนในเรื่องของการบวกและการลบเศษส่วนของพหุนามนะคะสำหรับการบวกและการลบเศษส่วนของพหุนามทำได้เช่นเดียวกันกับการบวกและการลบเศษส่วนดังนี้ เมื่อ p q และ r เป็นพหุนามโดยที่ q ไม่เท่ากับ 0 จะได้ว่าเศษ p ส่วน q บวกด้วยเศษ r ส่วน q เท่ากับเศษ p บวก r ส่วนด้วย q นะคะ และเศษ p ส่วน q ลบด้วยเศษ r ส่วน q เท่ากับเศษ p ลบ r ส่วน q ซึ่งการบวกเศษส่วนในที่นี้ค่ะ เราจะสามารถบวกลบกันได้ เมื่อส่วนเท่ากันนะคะเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างการหาผลบวกของพหุนามนะคะ ข้อ 1 เศษ 2b ส่วน 3 บวกด้วยเศษ 9b ส่วน 2 ค่ะ การบวกเศษส่วนของพหุนามเหมือนกันกับการบวกเศษส่วนนะคะ นั่นก็คือการที่เศษส่วนจะบวกกันได้นั้น ส่วนจะต้องเท่ากันนะคะ ซึ่งในที่นี้เราจะเห็นว่าส่วนคือ 3 และ 2 นะคะ ซึ่งไม่เท่ากัน ดังนั้นเศษส่วนข้อนี้จะบวกกันได้ เราจะต้องทำส่วนให้เท่ากันนะคะ ด้วยการอาศัยความรู้เดิมเรื่องครน.ค่ะ ครน.ของ 3 และ 2 ก็คือ 6 นั่นเองนะคะ นั่นก็คือเราจะต้องทำส่วนให้มีค่าเป็น 6 นั่นเอง วิธีทำค่ะ จากเศษ 2b ส่วน 3 บวกด้วยเศษ 9b ส่วน 2 เราจะทำส่วนให้เท่ากัน ซึ่งเมื่อกี้ครน.ของตัวส่วนก็คือ 6 นะคะ ดังนั้นพจน์แรกค่ะ 2b ส่วนด้วย 3 เราจะคูณด้วย 2 นะคะ ทั้งเศษและส่วนเลยนะคะ บวกกับพจน์หลัง 9b ส่วน 2 พจน์หลังของเราก็จะถูกคูณด้วย 3 นะคะ นำมาคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ ดังนั้นบรรทัดถัดไปจะได้ค่าเท่ากับ 4b ส่วนด้วย 6 บวกกับ 27b ส่วนด้วย 6 ค่ะ ทีนี้เมื่อส่วนมันเท่ากันแล้วนะคะ เราก็สามารถยุบส่วนได้เลย นั่นก็คือนำ 4b ค่ะ บวกด้วย 27b ทั้งหมดส่วนด้วย 6 นะคะ 4b บวก 27b ให้ผลลัพธ์เท่ากับ 31b ค่ะ ส่วนด้วย 6 ค่ะ ดังนั้น 31b ส่วน 6 ก็จะเป็นคำตอบของผลบวกเศษส่วนพหุนามข้อนี้ค่ะ ตอบ 31b ส่วนด้วย 6 ค่ะ ตัวอย่างข้อที่ 2 ค่ะ เศษ x บวก 3 ส่วนด้วย 6x ลบ 9 บวกด้วยเศษ 2x ลบ 1 ส่วนด้วย 4x ลบ 6 ค่ะ ข้อนี้นะคะจะเห็นว่าเศษและส่วนล้วนแล้วแต่มีตัวแปรนะคะ วิธีทำค่ะ จากเศษ x บวก 3 ส่วนด้วย 6x ลบ 9 บวกกับเศษ 2x ลบ 1 ส่วนด้วย 4x ลบ 6 ก่อนที่เราจะพิจารณาตัวส่วนนะคะ จะเห็นว่ามันสามารถดึงตัวร่วมของแต่ละตัวส่วนได้นะคะ ซึ่งเศษส่วนพหุนามพจน์แรกนะคะ เราจะเห็นว่าในส่วนของตัวส่วน 6x ลบ 9 นั้นจะมี 3 ที่เป็นตัวร่วมอยู่นะคะ ดังนั้น Kru_Kik จะดึง 3 ออกมานะคะ จาก 6x ลบ 9 ก็จะเหลือในวงเล็บเป็น 2x ลบ 3 ค่ะ ทำนองเดียวกันค่ะ เศษส่วนพหุนามพจน์ที่ 2 ตัวส่วนนะคะ 4x ลบ 6 ก็จะเห็นว่าในนี้มี 2 ที่เป็นตัวร่วมอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น Kru_Kik ก็จะดึง 2 ออกมานะคะ 2 เมื่อถูกดึงออกมาจาก 4x ลบ 6 ก็จะเหลือค่าในวงเล็บเป็น 2x ลบ 3 นะคะ ทีนี้พอเราจัดรูปใหม่ใช่ไหมคะ เราจะเห็นว่าตัวส่วนมันมีตัวที่เหมือนกันอยู่ก็คือ 2x ลบ 3 ที่เหมือนกัน แต่ขาดตรงที่ 3 และ 2 ตรงนี้นะคะ ดังนั้นเราก็จะมาพิจารณาด้วยการทำส่วนให้เท่ากัน นั่นก็คือเราจะต้องอาศัยครณ.ของ 3 กับ 2 ค่ะ นั่นก็คือ 6 นะคะ เพราะฉะนั้น x บวก 3 ส่วนด้วย 3 คูณกับ 2x ลบ 3 พจน์นี้เราจะนำ 2 มาคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ แล้วบวกด้วยพจน์หลังก็จะคูณด้วย 3 นะคะ 3 คูณทั้งเศษและส่วนค่ะ ทีนี้เราก็จับเศษคูณเศษจับส่วนคูณส่วนเลยนะคะ ก็จะได้เป็น 2 คูณกับ x บวก 3 ค่ะ ตรงนี้ 3 กับ 2 จับคูณกันเลยนะคะ ได้เป็น 6 คูณกับ 2x ลบ 3 ค่ะ บวกกับพจน์หลังค่ะ 3 คูณกับ 2x ลบ 1 ส่วนด้วย 6 คูณกับ 2x ลบ 3 นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จเราจะเห็นว่าโอเค ตัวส่วนมันเท่ากันแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะทำการยุบส่วนไปเลยนะคะ เราจะได้ตัวส่วนเป็น 6 คูณกับ 2x ลบ 3 ค่ะ ส่วนตัวเศษก้อนแรกจะกระจาย 2 เข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้น 2 คูณ x เท่ากับ 2x ค่ะ 2 คูณ 3 เท่ากับ 6 นะคะ บวกกับ พจน์หลังค่ะ กระจาย 3 เข้าไปเช่นเดียวกันนะคะ 3 คูณ 2 เท่ากับ 6x ค่ะ และ 3 คูณลบ 1 เท่ากับลบ 3 หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะมาเคลียร์นะคะสำหรับตัวแปร x นะคะ 2x บวก 6x ก็จะให้ผลลัพธ์เท่ากับ 8x ค่ะสำหรับค่าคงที่ค่ะ 6 ลบ 3 ก็จะได้ผลลัพธ์เป็นบวก 3 นะคะ ส่วนด้วย 6 คูณกับ 2x ลบ 3 นั่นเองค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นคำตอบของผลบวกเศษส่วนพหุนามข้อนี้แล้วนะคะ ดังนั้นยืนยันคำตอบค่ะ 8x บวก 3 ส่วนด้วย 6 คูณกับ 2x ลบ 3 ค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างของการหาผลบวกของ เศษส่วนพหุนามนะคะ
เรามาต่อตัวอย่างที่ 2 กันค่ะ จงหาผลลบของข้อ 1 เศษ 2 คูณ x บวก 5 ส่วนด้วย x ลบด้วยเศษ 4 คูณ x บวก 1 ส่วนด้วย 5x จากการสังเกตนะคะ เราจะเห็นว่า เศษส่วนพหุนามพจน์แรกค่ะ ส่วนก็คือ x ส่วนตัวที่ 2 ส่วนคือ 5x ซึ่งเราสามารถทำส่วนให้เท่ากันได้ ด้วยการนำ 5 มาคูณทั้งเศษและส่วนพจน์แรก ดังนั้นวิธีทำ 2 คูณ x บวก 5 ส่วนด้วย x ลบ 4 คูณ x บวก 1 ส่วนด้วย 5x เราจะนำ 5 นะคะ มาคูณทั้งเศษและส่วนของพจน์แรก เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ จะถูกคูณด้วย 5 นะคะ ทั้งเศษและส่วนเพื่อต้องการทำส่วนนั้นให้มัน เท่ากันนะคะ ส่วนพจน์หลังนะคะ เราไม่ได้ทำอะไรเลย เขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ เนื่องจากว่าส่วนเป็น 5x เราสามารถทำพจน์หน้าให้เป็นส่วน 5x ได้ เพราะฉะนั้นบรรทัดถัดไปนะคะ Kru_Kik จะจับ 2 คูณกับ 5 นะคะ ซึ่งให้ผลลัพธ์เท่ากับ 10 ค่ะ คูณกับ x บวก 5 ส่วนด้วย x คูณ 5 ได้เท่ากับ 5x นะคะ ลบ 4 คูณ x บวก 1 ส่วนด้วย 5x เมื่อได้แบบนี้แล้วเราจะเห็นว่าส่วนเท่ากันนะคะ เมื่อส่วนเท่ากันแล้วก็จะสามารถยุบส่วนได้นะคะ ทั้งหมดส่วนด้วย 5x นั่นเอง ตัวเศษนะคะ พจน์แรกตรงนี้ Kru_Kik จะกระจาย 10 เข้าไปนะคะ ดังนั้น 10 คูณ x เท่ากับ 10x 10 คูณ 5 ให้ผลลัพธ์เป็น 50 ค่ะ ลบด้วยหน้า 4 เป็นลบนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นตรงข้ามด้วยนะคะ เมื่อเรากระจายค่าเสร็จนะคะ 4 คูณ x เท่ากับ 4x ค่ะ ลบคูณบวกได้ลบนะคะ 4 คูณ 1 ได้ 4 ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลบ 4 ค่ะ บรรทัดถัดไปค่ะ 10x ลบ 4x นะคะ ให้ผลลัพธ์เท่ากับ 6x 50 ลบ 4 ให้ผลลัพธ์เท่ากับบวก 46 ส่วนด้วย 5x ค่ะ บรรทัดนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นคำตอบของการหาผลลบแล้วนะคะ ดังนั้นยืนยันคำตอบค่ะ จะมีค่าเท่ากับ 6x บวก 46 ส่วนด้วย 5x ค่ะ ข้อ 2 ค่ะ เศษ 3x บวก 5 ส่วนด้วย 5x บวก 1 ลบด้วยเศษ 2x ส่วนด้วย 3x บวก 1 พิจารณาตัวส่วนนะคะ เราจะเห็นว่าส่วน 2 พจน์นี้ไม่เท่ากันนะคะ ซึ่งพจน์แรกส่วนคือ 5x บวก 1 พจน์ที่ 2 ส่วนคือ 3x บวก 1 นะคะ ดังนั้นเราจะทำยังไง ถ้าส่วนอยู่ในลักษณะรูปแบบนี้นะคะ เราจะใช้วิธีการคูณไขว้เลยค่ะ จับคูณไขว้นะคะ แล้วจับส่วนนั้นมาคูณกันค่ะ เริ่มเลยนะคะ วิธีทำจาก 3x บวก 5 ส่วนด้วย 5x บวก 1 ลบด้วย 2x ส่วน 3x บวก 1 เท่ากับ Kru_Kik จะนำ 3x บวก 1 นะคะ ขึ้นมาคูณกับ 3x บวก 5 นะคะ และพจน์หลังค่ะ ก็จะนำ 5x บวก 1 ขึ้นมาคูณกับ 2x นะคะ ส่วนข้างล่างค่ะ เราจะจับมาคูณกัน นั่นคือ 5x บวก 1 คูณด้วย 3x บวก 1 ค่ะ ไปต่อค่ะ ทำการคูณพหุนามนะคะ กระจายคูณทีละพจน์นะคะ 3x คูณ 3x เท่ากับ 9x กำลัง 2 3x คูณ 1 ได้เท่ากับ 3x 5 คูณ 3x เท่ากับ 15x นะคะ และ 5 คูณ 1 เท่ากับ 5 ค่ะ ส่วนยาวๆค่ะ พจน์ที่ 2 ค่ะ ลบ2คูณ 5x ให้ผลลัพธ์เท่ากับลบ 10x กำลัง2นะคะ ลบ2คูณบวก 1 ให้ผลลัพธ์เท่ากับลบ 2x ค่ะ ส่วนข้างล่างขอเขียนไว้ในรูป 5x บวก 1 คูณกับ 3x บวก 1 เหมือนเดิมนะคะ ขอไม่กระจายนะคะ ไปต่อกันค่ะ เราไปเคลียร์ตัวเศษกันค่ะ 9x กำลัง2ลบ 10x กำลัง2ตรงนี้จะให้ผลลัพธ์เท่ากับลบ x กำลัง2นะคะ 3x บวก 15x ให้ผลลัพธ์เท่ากับ 18x นะคะ 18x ลบ 2x เหลือ 16x ค่ะ และก็จะเหลือบวก 5 นะคะ อันนี้ก็เขียนไว้เหมือนเดิมค่ะ ส่วนด้วย 5x บวก 1 คูณกับ 3x บวก 1 ค่ะ เราจะคูณพหุนามตัวส่วนก็ได้นะคะ นั่นก็คือลบ x กำลัง2บวก 16x บวก 5 ส่วนด้วยค่ะ 5x คูณ 3x เท่ากับ 15x กำลัง2ค่ะ 5x คูณ 1 เท่ากับ 5x 1 คูณ 3x เท่ากับ 3x ค่ะ และ 1 คูณ 1 มีค่าเท่ากับ 1 ค่ะ เคลียร์รูปใหม่นะคะ เราจะได้เป็นลบ x กำลัง2บวก 16x บวก 5 ส่วนด้วย 15x กำลัง2บวก 8x บวก 1 ค่ะ ซึ่งเราสามารถตอบบรรทัดนี้ก็ได้นะคะ หรือจะมาตอบในรูปของบรรทัดสุดท้ายก็ได้นะคะ ดังนั้นคำตอบ Kru_Kik จะขอตอบในรูปของบรรทัดล่าสุดนะคะ x ลบ x กำลัง2บวก 16x บวก 5 ส่วนด้วย 15x กำลัง2บวก 8x บวก 1 ค่ะ โอเค นี่ก็คือตัวอย่างการลบเศษส่วนของพหุนามนะคะ ค่ะ วันนี้ Kru_Kik ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ